สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม mark breaker gamer กับเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ผมจะมาตอบ 10 คำถามยอดนิยมของอาชีพ Warlock กัน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมและไขข้อข้องใจให้กับหลายๆคนนะครับ ที่กำลังวางแผนจะเล่นอาชีพนี้ในเซิร์ฟ Global นั่นเอง ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สนับสนุนคลิปวิดีโอนี้โดยร้านเติมเกมจูปิโกช็อปครับ สำหรับคาถาใหม่ที่ถูกอัปเดตเข้ามาพร้อมกันกับอาชีพ Warlock เนี่ยจะมี 2 ชิ้นด้วยกันนะครับ ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นของสาย Psychokinesis ซึ่งเป็นคาถาถือมือเดียวนะครับ ส่วนคาถาอีก 1 ชิ้นนะครับนั่นก็คือ Thanos ซึ่งเป็นคาถาของสายคอมโบธาตุดินน้ำลมไฟ โดยหากใครนะครับที่เล่นเซิร์ฟเกาหลี เซิร์ฟญี่ปุ่น หรือว่าเซิร์ฟ NA คาถานี้เนี่ยจะเป็นคาถาถือ 2 มือ แต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟไต้หวัน และก็อาจจะรวมไปถึงเซิร์ฟ global ด้วยคาถานี้จะถูกปรับใหม่ให้เป็นคาถาถือมือเดียวครับ ก่อนอื่นต้องขอชี้แจงก่อนนะครับว่าอาชีพ Warlock เนี่ยจะมีความสามารถในการที่จะมองเห็นศัตรูนะครับเป็นธาตุแพ้ทางได้ หากใช้สกิลธาตุดินน้ำลมหรือว่าไฟเนี่ยทำการโจมตีศัตรูซึ่งความสามารถตรงนี้เดิมทีเนี่ยในตอนที่เป็น HighWizard เราสามารถที่จะหาความสามารถนี้ได้จากเฟืองแดงนะครับแต่ในตอนที่เป็น Warlock เราจะมีความสามารถนี้ได้จากการเลือกใช้อาวุธประจำสายคอมโบธาตุดินน้ำลมไฟนั่นเอง ทีนี้นะครับก็อาจจะมีคนสงสัยว่าแล้วโอกาสในการที่จะมองเห็นศัตรูเป็นธาตุแพ้ทางเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหน ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้มาสรุปหรือว่าฟันธงให้ฟังกันซะทีเดียวนะครับ แต่ว่าจะมา test แล้วก็ให้คนดูเนี่ยตัดสินได้ด้วยตัวเองดีกว่า ซึ่งวิธีการ test นะครับก็คือจะใช้สกิลธาตุไฟนะครับไปทำการโจมตีศัตรูที่เป็นธาตุน้ำและหากเกิด counter damage บวก 100% เมื่อไหร่เนี่ยนั่นเท่ากับว่าเอฟเฟกต์นี้เนี่ยได้ทำงานแล้วนั่นเอง โดยซ้ายมือนะครับจะใช้เพียงแค่อาวุธธานอสเท่านั้น แต่ว่าทางฝั่งขวามือเนี่ยจะใช้อาวุธธานอสบวกกับเฟือง Element Insight Protocol ครับ ขอตอบในส่วนของค่าลด global cooldown ก่อนกันแล้วกันนะครับ โดยสำหรับในเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยเราอาจจะเรียกค่านี้ว่าค่า cast delay นะครับ เราจะเห็นได้ว่าทุกสกิลของ Warlock นะครับ นอกจากจะมีค่า cast delay หรือว่า global cooldown แล้ว ก็จะมีในส่วนของ cooldown skill อีกด้วย นั่นหมายความว่าถึงแม้ว่าเรานะครับจะพยายามหา option ในการลด global cooldown หรือว่าค่า cast delay มาให้ได้มากเท่าไหร่ สุดท้ายมันก็จะยังคงติดในส่วนของ cooldown skill อยู่ดี ซึ่งก็สรุปได้ว่าอาชีพ Warlock นั้นไม่มีความจำเป็นอะไร ที่จะต้องหาของที่มี option ในการลด global cooldown ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากใครที่อยากจะใช้สกิลให้ไวเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องอัพสกิล buff Trexta Vortex นะครับมาใช้ในการลด global cooldown แทน ซึ่งหลังจากที่เราทำการกดใช้งานสกิลนี้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะใช้สกิลโจมตีใหญ่เนี่ยได้ประมาณ 3-4 ครั้งกันเลยทีเดียว ทีนี้นะครับในส่วนของการลดค่าร่ายไม่ว่าจะเป็นค่า Fixed Cast Time หรือว่า Variable Cast Time เองก็ตามทีเนี่ย ส่วนตัวผมรู้สึกว่าค่านี้ก็ไม่มีความจำเป็นมากสักเท่าไหร่ครับ ด้วยความที่ตัวสกิลเนี่ยมีค่าร่ายที่ค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนะครับ เรียกได้ว่าแทบจะไร้หลอดกันเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับในส่วนของ variable cast time เนี่ยผมเชื่อว่าส่วนใหญ่น่าจะ 100%กันอยู่แล้ว ส่วน fixed cast time นะครับก็ใส่มาเท่าที่หาได้ก็พอ แต่ว่าไม่ต้องพยายามหามาใส่เยอะเกินความจำเป็นก็ได้นะครับ หลังจากอาชีพ Warlock นะครับมีการปรับใหม่ให้ทุกสกิลเนี่ยสามารถที่จะใส่เข้าไปในช่อง auto ได้ ไม่ต้องทำการกดมือเองในบางสกิลแล้วก็เลยยิ่งทำให้ Warlock เนี่ยเล่นง่ายเข้าไปกันใหญ่เลยครับ โดยสำหรับในส่วนของการ setting สกิลนั้นให้เรานะครับใส่สกิลโจมตีใหญ่เข้าไปในช่องแรกนะครับแล้วก็สกิลโจมตีเล็กเนี่ยในช่องที่ 2 โดยสาเหตุหลักๆที่ต้องใส่แบบนี้นะครับนั่นก็คือเวลาที่ auto เนี่ยมันกดใช้ buff Trexta Vortex นะครับมันก็จะใช้สกิลโจมตีใหญ่รัวๆซึ่งหากเรานะครับเอาสกิลโจมตีเล็กมาไว้ในช่องที่1เนี่ยเวลาที่ใช้ Trexta Vortex นะครับมันก็จะใช้สกิลโจมตีเล็กสลับกับการใช้สกิลโจมตีใหญ่นั่นเอง ทีนี้นะครับในส่วนของ Grimoire Reading หรือว่า Reading Spellbook นะครับก็ให้เราเลือกใส่เป็นสกิลที่เราจะเน้นใช้นะครับในช่องที่ 2 3 แล้วก็ 4 โดยช่องที่ 1 นั้นก็เลือกใส่เป็นสกิลที่จะเอามาช่วยคอมโบในการที่จะทำให้สกิลที่เราจะใช้เป็นสกิลหลักนั้น สามารถที่จะ boost damage หรือมีความสามารถที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนั่นเองเอาละครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมากด auto ดูนะครับมาดูกันครับว่าผลของการตั้งค่าแบบนี้จะออกมาเป็นยังไงครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราจะสแปมสกิล Soul Clash เพื่อทำการเก็บสะสมลูกแก้วธาตุวิญญาณ หลังจากนั้นนะครับ เราจะใช้สกิล White Poison เพื่อทำให้ศัตรูนั้นติด debuff พิเศษ ที่จะได้รับความเสียหายรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นในช่วงระยะเวลา 8 วินาที จากนั้นนะครับก็ตามด้วย Soul Transmission โดยหลายๆคนนะครับอาจจะเก็บสกิลนี้เอาไว้ใช้หลบการโจมตีของศัตรู หรือว่าอาจจะเอาไว้ใช้ไล่ตามศัตรู แต่ว่าสำหรับผมนั้นจะเอาไว้ใช้ boost damage ครับ เพราะหลังจากที่ใช้สกิล Soul Transmission ไปแล้วนะครับ หากเราใช้สกิล Soul Expansion โจมตีศัตรูนะครับ นอกจากจะทำให้ damage รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน 25% หากทำการโจมตีศัตรูที่ติด debuff White Poison ไปแล้ว ก็ยังสามารถสร้างความเสียหายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน 50% จากการใช้หลังจากที่ใช้ Soul Transmission นั่นเอง ส่วน Telekinetic นี้นะครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าสามารถเลือกใช้ตามสถานการณ์ที่สำคัญสำคัญได้เลย โดยไม่ได้เป็นสกิลที่เอาไว้ใช้คอมโบร่วมกันกับสกิลใดสกิลหนึ่งเป็นพิเศษ แต่ว่าเหมือนเป็นสกิล buff ที่จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะคอมโบสกิลต่างๆเนี่ยได้รวดเร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะเลือกใช้สกิลนี้ในสถานการณ์ไหนนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูการตั้งค่าสกิลใน Grimoire Reading หรือว่า Reading Spellbook กันบ้างนะครับ โดยผมเนี่ยจะเลือกใช้เป็น Soul Transmission นะครับ เพื่อทำการ Boost Damage ต่อด้วยการใช้งานสกิล Soul Expansion แล้วก็จะวนกลับไปคอมโบเดิมซ้ำอีกครั้ง แต่ว่าก่อนที่จะใช้ Grimoire Reading นี้นะครับ เราจำเป็นที่ต้องทำให้ศัตรูเนี่ยติด White Poison ซะก่อน ไม่งั้นนะครับ damage เนี่ยก็อาจจะไม่เยอะเท่าที่ควรนั่นเอง ส่วนเหตุผลที่ไม่เอาสกิล White Poison เข้ามาใส่ใน Grimoire Reading นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าระยะเวลาการคงอยู่ของ debuff White Poison เนี่ยมันค่อนข้างที่จะนานอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเอาไปใส่ในช่อง auto ก็พอ แต่ว่าไม่ต้องเอามาใส่ใน Grimoire Reading ครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราลำดับสกิลแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็มาดูในส่วนของผลลัพธ์กันครับ จริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะใช้งานทั้งในส่วนของสกิลในตอนที่เป็น Mage Wizard หรือว่า High Wizard เนี่ยได้เหมือนเดิมอยู่แล้วละครับ แต่ด้วยความที่ลักษณะการบิวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากตอนที่เราเล่น Warlock นั่นก็คือเราอาจจะไม่ได้เน้นในส่วนของ Global Cooldown แล้วก็ค่าไล่ที่เยอะมากนัก ดังนั้นนะครับหากใครที่ไม่ได้เก็บพวก preset หรือว่า option ในการลด Variable Cast Time Fixed Cast Time หรือว่า Global Cooldown เอาไว้ เวลาที่จะเลือกใช้สกิลของ High Wizard เนี่ยก็อาจจะมีลักษณะการใช้งานที่ค่อนข้างช้า และ damage เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าที่ควรนั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่จะไม่พูดถึงเลยนั่นก็คงจะไม่ได้ นั่นก็คือในเรื่องของ Elemental Energy หรือว่าการเก็บสะสมลูกแก้วธาตุนั่นเอง นี่นะครับจะเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ Warlock นั้นไม่สามารถที่จะเอาสกิลเก่าๆเนี่ยมาคอมโบร่วมกันได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าการเก็บสะสมลูกแก้วธาตุนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้สกิลใหม่ๆของอาชีพ Warlock เท่านั้น ดังนั้นนะครับเราจึงไม่สามารถที่จะใช้สกิลเก่าๆมาร่วมในการเก็บลูกแก้วธาตุได้ จึงไม่สามารถที่จะเอามาใช้คอมโบร่วมกันกับสกิลใหม่ๆของ Warlock ได้เลยนั่นเอง จริงๆเนี่ยสำหรับอาชีพอื่นที่จะย้ายมาเป็น Warlock เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายกว่าตอนที่ย้ายมาเป็น HighWizard ซะด้วยซ้ำไปนะครับเพราะด้วยความที่ไม่ต้องหาทั้งในส่วนของค่า Fixed Cast Time Variable Cast Time หรือว่า Global Cooldown แล้ว เราจะต้องเน้นหาในส่วนของ Magic Damage แล้วก็ MATK เป็นหลักเลยนั่นเอง ในส่วนของการหา Off แมว ส่วนอาวุธนะครับก็ให้เตรียมกล่องเลือก Divine Armament เอาไว้ โดยเรานะครับจะเลือกเป็นคาถา1มือ เพราะว่าอาวุธใหม่ๆของ Warlock เนี่ยจะถูกปรับให้เป็นคาถาถือ 1 มือทั้งหมดแล้วนั่นเองต่อมานะครับก็คือในส่วนของ Medal ครับสำหรับใครที่เล่นสายกายภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้อัพในส่วนของ Medal of Wisdom ที่จะช่วยเพิ่ม M Damage ไว้นะครับก็สามารถที่จะซื้อไอเทมที่มีความสามารถในการเปลี่ยนเลเวลในการอัพ Emblem เนี่ยมาใช้งานได้ เพียงเท่านี้เนี่ยก็จะหมดปัญหาในส่วนของตรงนี้แล้ว ต่อมาก็คือในส่วนของสัตว์เลี้ยงครับพยายามหาเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีความสามารถในการ boost damage ให้กับตัวละครหลักของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นดันเนลที่มีความสามารถในการลดค่า Fixed Cast Time แล้วก็ความสามารถในการเพิ่ม M Damage ให้กับตัวละครหลักของเรา Abyss Witch นะครับที่มีความสามารถในการเพิ่ม damage ธาตุลม Fire Spirit นะครับที่มีความสามารถในการเพิ่ม damage ธาตุไฟ Squidget นะครับที่มีความสามารถในการ boost โบนัส damage ให้กับตัวละครหลักของเรา แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับสำหรับใครที่วางแผนจะเล่น Warlock สาย Psychokinesis ก็จะต้องปั้น Shiny เอาไว้ boost damage ธาตุ Ghost ครับ แล้วก็ในส่วนของการ์ดนะครับผมจะแนะนำแต่ในส่วนของอาวุธแล้วก็ประดับนะครับเพราะว่าส่วนอื่นๆเนี่ยเชื่อว่าน่าจะใส่การ์ดที่คล้ายๆกันโดยหลักๆแล้วนะครับก็จะยังคงเลือกใช้เป็นการ์ดที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายให้กับ monster หรือว่าบอสตามธาตุเผ่าขนาดได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นการ์ดพวกนี้เนี่ยก็จะยังคงใช้งานอยู่ ส่วนการ์ดที่มีลักษณะการใช้งานเป็นวงกว้างนะครับแต่ว่าก็จะต้องมีความสามารถในการ boost MATK หรือว่า boost M Damage อย่างการ์ด High Grace General หรือว่า Dark Peace เนี่ยก็ยังน่าใช้งานอยู่ ส่วนการ์ด Ancient Stoop หรือว่า King Stoop นั้น ถ้าเราไม่ได้ Awake จะมีความสามารถในการ boost MATK เลย ส่วนตัวผมรู้สึกว่าอาจจะไม่จำเป็นใช้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับว่าเราเนี่ยไม่ได้ต้องการความสามารถในการลดค่า Fixed Cast Time มากมายในขนาดนั้น ส่วนประดับนะครับผมก็จะเลือกใช้เป็นการ์ดเวทครับการ์ดที่มีความสามารถในการเพิ่ม base MATK แล้วก็ M Damage แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะครับก็ยังจะเลือกใช้เป็น Greatest General นะครับการ์ดที่มีความสามารถในการบวก MATK เป็นหลัก ซึ่งหากใครนะครับที่มี M Damage สูงมากๆประมาณ 200 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาใส่เป็น Greatest General ทั้ง 4 ใบก็ได้เพื่อช่วย boost ค่า MATK ครับ จริงๆเนี่ยมีเฟืองประมาณ 4-5 ชิ้นนะครับที่เราเคยใช้ในตอนที่เป็น HighWizard แล้วก็สามารถที่จะเอามาใช้ในตอนที่เป็น Warlock ได้ด้วยนะครับเริ่มต้นกันที่เฟืองแรกนั่นก็คือ Elements Insight Protocol นะครับโดยสำหรับความสามารถของเฟืองนี้ก็คือเมื่อเราใช้สกิลธาตุดินน้ำลมหรือว่าไฟทำการโจมตีศัตรูเนี่ยก็จะมีโอกาส 15% ครับที่จะมองเห็นศัตรูตัวนั้นเป็นธาตุแพ้ทาง ซึ่งถ้าหากว่า option นี้เนี่ยทำงานแน่นอนแล้วครับว่าก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว แต่ก็อย่างที่ผม test ให้ดูในช่วงต้นคลิปนะครับ ถ้าใครที่รู้สึกว่าโอกาสในการที่ option นี้เนี่ยจะทำงานมันค่อนข้างที่จะน้อย ก็อาจจะรู้สึกว่าเฟืองนี้เนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่ เฟืองต่อมาก็คือ Soul Draining Module นะครับ โดยความสามารถของเฟืองนี้เนี่ยก็คือหากเราจัดการกับศัตรูได้นะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม MATK ให้เป็นจำนวน 28 หน่วย ในช่วงระยะเวลา 300 วินาที สามารถที่จะเก็บได้สูงสุดเนี่ยเป็นจำนวน 6 stack นะครับ นั่นเท่ากับว่าเราเนี่ยจะได้ base MATK มาประมาณ 168 หน่วย ยิ่งหากใครนะครับที่มีตัวคูณเปอร์เซ็นต์ MATK เยอะๆ ก็จะยิ่งได้ MATK จากเฟืองนี้เนี่ยเยอะได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นตามไปด้วย เฟืองต่อมานะครับก็คือ Energy Acceleration Module นะโดยสำหรับความสามารถของเฟืองนี้นะครับอาจจะไม่ได้เน้นไปที่เรื่องของการ boost damage แต่ว่าจะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วก็ mana ให้กับเราได้สูงสุดเนี่ยที่ 2.5% ต่อวินาทีทำให้เรานะครับประหยัดยาไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว แต่ว่าในการต่อสู้จริงโดยเฉพาะกับโหมดที่ต้องสู้กับผู้เล่นด้วยกันเนี่ยเราก็อาจจะต้องขยันเดินเข้าเดินออกเพื่อให้เฟืองนี้เนี่ยมันทำงานครับ เฟืองต่อมาอย่าง Fiery Hunting นะครับ ถึงแม้ว่าในตอนเป็น HighWizard เนี่ยจะไม่ค่อยมีคนสนใจอยากใช้สักเท่าไหร่ แต่ว่าในตอนที่เป็น Warlock เนี่ยสามารถที่จะหยิบมาใช้งานได้ครับ โดยสำหรับความสามารถของเฟืองนี้ก็คือจะทำให้สกิล Sight ซึ่งเป็นสกิลที่มีความสามารถในการขุดหาศัตรูที่หายตัวอยู่นั้น สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้ด้วย โดยจะทำ damage เวทธาตุไฟเป็นจำนวน 400%ในทุกๆ 2 วินาทีครับ แล้วก็มาถึงเฟืองสุดท้ายครับ เป็นเฟืองที่เหมาะสำหรับใครที่จะเล่นสาย Psychokinesis หรือว่าสายที่เน้นใช้สกิลธาตุ Ghost เป็นหลักนั่นเอง นั่นก็คือเฟือง Psychokinesis Boost ครับ โดยสำหรับเฟืองนี้นะครับจะช่วยเพิ่ม damage ธาตุ Ghost เนี่ยได้สูงถึง 30%กันเลยทีเดียว สามารถใช้ได้ทั้งตอนที่เป็น HighWizard แล้วก็ตอนที่เป็น Warlock ครับ ซึ่งนอกเหนือจากเฟืองที่ผมแนะนำมานี้นะครับ เฟืองที่มีลักษณะการใช้งานทั่วไปเป็นวงกว้างอย่าง Bloodthirst Cold Blood Core Overload Mana Lens Boost Mana Lens Reversal หรือว่า Holy Light Shield นะครับก็สามารถที่จะหยิบมาใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ทางที่ดีเนี่ยก็ควรที่จะต้องเป็น option คู่ที่อยู่ในเฟืองดาว และยิ่งลดน้ำหนักได้เนี่ยก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าถึงแม้ว่าทั้ง2อาชีพนี้จะมีลักษณะการใช้งานหรือว่ารูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกันนะครับนั่นก็คือมีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายเวทแล้วก็ความสามารถในการมอบ debuff ให้กับศัตรูแต่ว่าในส่วนของ Warlock นั้นอาจจะโดดเด่นกว่าในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างแล้วก็การ Crowd Control ศัตรูครับไม่ว่าจะเป็นการลดพลังโจมตีการลดพลังป้องกันการลด Healing Receive รวมไปถึงการปั่นป่วนศัตรูอย่างเช่นการทำให้ศัตรูติด stun การทำให้ศัตรูเนี่ยติดใบ้หรือว่าการทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้สกิลได้หากยืนอยู่ในพื้นที่ debuff นอกจากนี้แล้วนะครับการปรับใหม่ของ Warlock เนี่ยยังทำให้เราสามารถที่จะใช้สกิลใหญ่ได้รวดเร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้เรานะครับสามารถใช้คอมโบใหญ่ด้วยการใช้ Grimoire Reading เนี่ยได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วพอสมควรส่วน ArchBishop นั้นถึงแม้ว่าในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนั้นจะไม่ได้โดดเด่นเทียบเท่ากับ Warlock นะครับแต่ว่าในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวโดยเฉพาะกับพวกบอสด้วยการใช้ Purifying Beam นะครับก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างรุนแรงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเข้าใจไว้ด้วยนะครับว่ากว่าจะใช้สกิลไฮไลท์อย่าง Purifying Beam ได้นั้นก็จะต้องใช้เวลาและการคอมโบสกิลที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรดังนั้นหากเป็นโหมดที่ต้องใช้สกิลอย่างรวดเร็วอย่างพวกโหมดที่ต้องสู้กับผู้เล่นด้วยกันเนี่ยก็อาจจะดูไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่แต่กับโหมดที่สามารถยืนทำ damage ได้ในระยะเวลานานอย่างเช่นการลงดันต่างๆรวมไปถึงการล่าบอสโดยเฉพาะพวกบอสที่เป็นธาตุ Shadow แล้วก็ Undead เนี่ย Archbishop ก็อาจจะได้เปรียบกว่าแต่ก็อย่างที่เราเห็นครับว่าหลังจาก map กาดเทมมาเนี่ยบอสส่วนใหญ่จะเป็นธาตุดินน้ำลมไฟซะมากกว่าในส่วนของตรงนี้ Warlock เนี่ยก็อาจจะชนะไปนะครับ โดยสำหรับใครนะครับที่ศึกษาข้อมูลอาชีพของคลาส 3 ทั้งหมดมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในแต่ละอาชีพนั้นอาจจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเนี่ยเป็นวงกว้างได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นจากตอนที่เป็น High Class นะครับแต่ก็ไม่มีอาชีพไหนครับที่จะสามารถสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างได้รวดเร็วแล้วก็ต่อเนื่องไปพร้อมๆกับการ Crowd Control หรือว่ามอบ debuff ให้กับศัตรูเนี่ยได้ดีเทียบเท่ากับอาชีพ Warlock อย่างแน่นอนดังนั้นนะครับในการเอาไปใช้ในโหมดที่ต้องสู้กับผู้เล่นด้วยกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น Guild League Guild War หรือว่า Guild Expedition เนี่ยบอกเลยครับว่า Warlock เนี่ยค่อนข้างที่จะมีจุดเด่นในเรื่องของตรงนี้เนี่ยเยอะกว่าอาชีพอื่นๆพอสมควรแต่ว่าในเรื่องของตัวเลข damage ในการสร้างความเสียหายนั้นถึงแม้ว่า Warlock เนี่ยจะมีตัวคูณในแต่ละสกิลที่ค่อนข้างเยอะอีกทั้งนะครับยังเป็นอาชีพเดียวในเกมที่สามารถที่จะ counter damage ได้สูงถึง 100% แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าหากต้องเอาไปเทียบกับอาชีพที่สามารถใช้สกิลไฮไลท์ได้อย่างรวดเร็วอย่าง Rune Knight Mechanic หรือว่า Ranger แล้วนะครับก็อาจจะไม่สามารถเทียบเคียงได้หากเราไม่ได้เป็นผู้เล่นที่เติมเงินเยอะในระดับหนึ่งดังนั้นนะครับหากต้องไปลงโหมดที่จะต้องมีการนำเอาคะแนน damage มาคำนวณเพื่อจัด rank ประจำสัปดาห์หรือว่าจะต้องเทียบ damage เพื่อทำคะแนนบอสเนี่ย Warlock ก็อาจจะสู้ได้ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรครับ และนี่นะครับก็เป็น 10 คำถามเกี่ยวกับอาชีพ Warlock ที่ผมเนี่ยหยิบมาตอบให้ในคลิปวิดีโอนี้นั่นเอง ซึ่งหากใครนะครับมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจาก 10 ข้อนี้เกี่ยวกับอาชีพ Warlock นะครับก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ ถ้าผมมีเวลาเนี่ยจะรีบมาตอบให้กับทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม mark breaker gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ